สวัสดีครับวันนี้มาที่ไซต์งานนะครับ การเตรียมงานคานชั้นสองนะครับ เราจะมาดูอะไรบ้างสังเกตได้ดูเป็นรู้ทันผู้รับเหมานะครับ วันนี้ผมก็จะมีมาทำวิดีโอนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ เราก็จะเตรียม คานนะครับ support support นะครับ หรือว่า ตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตาค้ำยันศัพท์ช่างนะครับ ที่เขาเรียกกันนะฮะ ก็จะมี ไม้ไผ่นะครับผม หรือบางคนก็ใช้ไม้ยูคานะครับ กว้างไม่เกิน สองจุดห้า หรือว่า สาม นะครับ ถ้าสังเกตงานที่ดีนะครับ เราจะเห็นเห็นเลยนะครับ ก็คือ การเตรียมไม้ ไม้นี่ก็สำคัญนะครับ ไม้ ไม้ ไม้ใหม่นะครับ อันนี้สำคัญมาก นะครับ ที่เรามาต่อจาก การหล่อคานนะครับ เทเสาเสร็จแล้วนะครับ นี่ฮะ พอเทเสาเสร็จแล้ว เราก็จะมานะครับ พันซีลนะครับ เพื่อ เพื่อเป็นการบ่มคอนกรีตนะครับ ให้เสาแข็งแรงนะครับ การเทคอนกรีตแล้วต้องทิ้งไว้ระยะประมาณสัก สองถึงสาม วันนะครับ ก่อนที่เราจะมาเทน้ำแล้วก็รดน้ำนะครับรดน้ำใส่เสานะครับ แล้วก็บ่มคอนกรีต แล้วก็พันซีลไว้นะครับ พันซีลเทน้ำเสร็จแล้วก็พันซีลบ่มคอนกรีตไว้นะครับ อย่างน้อยเจ็ดวันนะครับ เป็นอย่างต่ำของผมว่าสิบห้าวันนะครับ อันนี้เราก็มาทำ เตรียมงานคานชั้นสองนะครับ อันนี้จะเป็นคานลงรถนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตานะครับนะครับ หรือว่า support นะฮะ ศัพท์ช่างนะฮะ ก็มาดู ไม้นะครับ อันนี้เราก็จะมีไม้ไผ่นะครับ ความความสูงนะครับ ก็ความสูงความสั้นของการตัดไม้เราก็ดูตามความสูงของคานที่เราจะ ชั้นชั้นสองที่เราจะจะใส่นะครับ ว่าสูงกี่เมตรของผมสามเมตรสี่สิบนะครับ ผมสามเมตรสี่สิบแล้วก็ มีไม้อันนี้นะครับ ไม้หน้าสามนะครับ ไม้หน้าสามนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะอ่านี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น แขนตุ๊กตาหรือว่าเอ่อ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่า แขนนางนะครับ สับช่างนะฮะ อ่าแล้วเรามาดูขั้นตอนถัดมานะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ระยะห่างนะครับ ระยะห่างไม่เกินห้าสิบเซนนะครับเพื่อนๆระยะห่างไม่เกินห้าสิบเซน นะครับเพื่อนๆดู อันนี้เราจะ อันนี้ระยะเล้งนะครับ ระยะเล้งของเราจะห่างไม่เกินห้าสิบเซนนะครับ อันนี้สี่สิบสองนะครับอันนี้ใช้ได้ฮะ อันนี้ดูดูอีกเสานะครับ อ่าประมาณนี้สี่ สี่สิบห้า สี่สิบหกก็ยังโอเคเพราะว่ามันไม่เกินห้าสิบเซนนะครับ ระยะเล้งอันนี้ใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็อันนี้ก็จะเป็นคานนะครับ เป็นคานที่ให้ไม้ค้ำตุ๊กตานะครับยึด ยึดไว้ไม่ให้เอ็นนะครับไม่ให้เอ็นไม่ให้คานเราเอียง บางคนสงสัยนะครับว่าทำไม เราตีแขน แขนนางหรือว่า หรือว่า ไอ้ค้ำยันตุ๊กตาทำไมต้องตีข้างเดียวนะครับ ไม่ต้องไปว่าเขานะครับ เพราะว่า อันนี้เราจะลดคอร์สไปได้นะครับ ซึ่งซึ่งวิธีการวางนะฮะเราจะวางสลับกันนะฮะมันจะรับแรงมันจะได้ตรงนะครับ วางสลับกันถ้าเป็นอันนั้นฝั่งขวาแล้วอันนี้ก็ต้องมาเป็นฝั่งซ้ายนะฮะ สังเกตนะฮะเราจะวางสลับกัน สลับกันนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็สลับมาอย่างนี้ครับ มันจะ สามารถรับ รับแรงรับน้ำหนักไม่ให้คานเอียงได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีลดคอร์สการใช้ ใช้ไม้นะครับ ใช้ไม้ support นะครับ ลด cost แล้วก็ สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ขั้นตอนต่อมาจากการวางนะครับ เราก็จะมีท้องคานนะครับ ท้องคานมาวางมาลายอย่างนี้ครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาถ่ายให้ดูอีกที พอมีท้องคานเสร็จแล้วของเราก็จะมี มี วางเหล็กนะครับ วางเหล็ก ขนาดเราก็ดูตามแบบนะครับ ระยะแอดห่างเท่าไหร่ของผมห่างระยะแอดสิบห้ามาตรฐานนะครับ อ่าแล้วก็จะมี การวางไม้เดิน เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ จะได้เห็นภาพกันนะครับ ครับเบื้องต้นคร่าวๆการเตรียมงานของการขึ้นคานชั้นสองเบื้องต้นคร่าวๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ เดี๋ยวยังไงก็จะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับเพื่อนๆ